สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Driving Empire นั่นเองนะครับ
เอ๊ะ
เออ
ซึ่งวันนี้ผมจะ
ทำไม
มาสอน
มาเสียงเดียวกัน
เพื่อนผมฟาร์มนะครับ แล้วก็สอน
ได้ อะไรที่ดีมากเพราะว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งกลับมาเล่นใหม่อีกรอบ
อือหือ
ผู้เล่นใหม่แบบคนที่ เพิ่งมาเล่นนะครับผม อย่างแรกนะครับรถนะครับผม รถแล้วควรจะมีการควบคุมอยู่ที่ ประมาณ
60ขึ้นไปอ่ะ
60 ขึ้นไป
ขึ้นไปอ่ะประมาณนั้น
นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้มันเป็นอะไร Driving Empire มันปรับ เปอร์เซ็นต์การควบคุมลงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ
โกงเกินโกงเกินเขาเรียกโกงเกิน
ใช่ ซึ่งคันที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับนั่นก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอ้ย อื้อหือ
ซึ่ง คันที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือคั
ฮะ
นนี้นะครับผม Porsche คัน 389,566 นะครับ ซึ่งถึงแม้การควบคุมมันได้แค่ 30% ไม่ดิการควบคุม 63% แต่มันก็ โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ
เออ
ใช่ไหมครับ
เอาเริ่มต้นเลยได้ไหมเริ่มต้นแบบเริ่มต้นเลยเพราะว่าอย่างนั้นมันเขาเรียกอะไรอะ
มันก็ราคาสูงอยู่อะ
เออเอาเดี๋ยวดูกันเริ่มต้นคือจะอะไร
เออ
เริ่มต้นเหรอเริ่มต้นมันก็มี คิดว่านะมันจะมี
อ่า ไอ้นี่ไงไอ้ฟอร์ดมาแต่งอ่ะ
ฟอร์ดมาแต่งเหรอคันเข้าไหร่มันอ๋อคัน 96,000ละ
เออ96,000อ่ะ
ซึ่งคันนี้นะครับ อาจจะไม่เร็วมากนะครับแต่ผมเคยใช้มาก่อนมันดีอยู่นะผมคันนี้ครับ
ใช่เหรอ
หรือไม่ก็เหมือนจะมีคันหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีคันหนึ่ง
ไปสาย drag เลยเปล่าถ้าสาย drag จะมีอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัวไหนนะตัวไหน
ถ้าสาย drag เหรอเอ๊ะรถมันโดน
50,000
remodel หมดอ่ะ มันโดน remodel จนจำไม่ได้อ่ะ
ไอ้
โอเคครับ
ไอ้ 50,000ไอ้58,000มันก็แดกได้นะ มันเลี้ยวช้า
เบนซ์นะ
อ่าเดี๋ยว เว็บ มันโดน remodel แล้วมันโดนเอาออกเกมแล้วเหรอ
โอเคครับก็คือคันที่ผมแนะนำก็จะมีอยู่2คันนะครับนั่นคือการ96,000 96,600 96นะครับเป็น Ford Mustang นะครับผม ก็อีกคันนึงนี่คือ 389,000นะครับผมก็ไอ้คัน Porsche คันนี้แหละนะที่ผมใช้อยู่แล้วทุกคนมันดีนะ ซึ่งผมจะมาบอกนะครับนั่นก็คือ ผมเคยมีรถอยู่ประมาณรถคัน5 ล้านนะครับ แล้วผมก็ขายรถ คัน5 ล้านนั้นน่ะมาซื้อ Porsche คันนี้คันเดียวเพื่ออะไรผมไม่รู้
เพื่อ
เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
นะครับ
ก็ยังงงที่
ต่อไปนะครับนั่นก็คือ สนามมันเองครับ
หืม
ซึ่งสนามที่ผม อยากจะแนะนำนะครับ ที่จริงมันก็แล้วแต่นะแต่ว่าผมแนะนำก็คือ circuit นะครับหรือไม่ก็ cross country นะครับผม แต่ผมคิดว่า
อ๋อ
circuit น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า มันไม่ถึงแม้มันจะได้เงินน้อยกว่า cross country แต่ว่ามัน
ฮะ
ระยะทางมันวนอยู่แค่นั้นแหละผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่า
Circuit มันจะ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะอยู่เฉย
ไปคุยไป
ๆมาก ซึ่งผมกำลังแข่ง circuit ไม่รู้ทำไม
นะครับผมซึ่ง ผมจะอันนี้ผมจะไม่ใช้คันผมจะใช้คันที่ผมแนะนำทุกคนไปนะครับนั่นคือ Porsche คันนี้นะครับ
ผมกำลังแข่งอยู่นะครับ มันอาจจะง่ายก็ได้
ซึ่งนะ
สนามนี้ต้องมีเบรกด้วยนะ ถ้าไม่เบรกคือมึงชิบหายนะ
ครับ
เดี๋ยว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 อย่าพูดคำหยาบในช่องพีมสิ
โอเค โอเค ขอโทษครับ
<laughs>
ไม่รู้อะ
ซึ่ง แนะนำนะครับอันนี้คือการแนะนำนะครับ อันนี้ผมไปดูมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่ ทุกคนได้รู้จักเลยนะ บอกเลยดีไหม
บอกเลยครับพี่
นั่นคือช่อง Victory Cat นั่นเองนะครับที่เมื่อก่อนเขาได้ทำอะไรเกี่ยวกับ
น่าจะใช่
Driving Empire แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำหรืออาจจะทำอยู่แหละแต่เขาอาจจะทำน้อยลงนะครับ แล้วก็ มุมกล้องนะครับผมแนะนำนะครับตรงนี้นะครับ ปรับคาเมราหมดครับปรับเป็นตัว follow นะครับจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์นะครับผมใช้มือเดียวเล่นก็ได้นะครับ
Follow
นะ
มันไม่เดียวเล่นไม่ได้ใช่ไหม
โอเค เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
โอเค แล้วสายเรายุงระยางมาก
โอเคครับ
เอา 14%นะ
ซึ่ งเวลาที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือไม่ควรจะเกิน200วิหรือไม่ก็ประมาณ3นาที20วินะครับผมไม่ควรจะเกินนั้นนะ ถ้าเกิน อันนั้นผมแนะนำที่ไม่ควรจะเกินนะแต่ถ้าใครเกินก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะเก่งขึ้นเองได้นะครับ
อืม
อันนี้จะได้เงินประมาณ51,000นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปแข่ง cross country อ่ะคุณจะได้56,000เลยทีเดียวนะครับ แนะนำนะก็คือตอนที่กดโค้งอ่ะ กดเบรกนิดนึงหรือไม่ก็ชะลอความเร็วก็ได้ นะครับผมมา เอ้ย
ทำไมมันดูเงียบจัง
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ไม่
31% นะครับผม เวลาก็ไม่ดี
ว่าชนอีกแล้ว
ใช่ครับ อันนี้จบต่อไปเราน่าจะไปดูของสนาม drag นะครับว่าควรใช้รถคันไหน ซึ่งผม
เอาจริงไฮเวย์มันดีกว่า drag นะ
ไม่ใช่สำหรับคนที่ ขี้เกียจไฮเวย์ไง drag มันก็ได้อยู่ไงได้เงิน
ไอเว
ได้เงินเร็ว ได้เงินเร็วแต่ได้เงินน้อยแต่เร็วนะ มันอาจจะได้เร็วกว่า circuit ก็ได้
มันได้เร็ว
สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะใช่
กว่า
สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะใช่
แต่ว่าผู้เล่นเก่า ไม่
รถรถรถถ้านับไงถ้านับกับผู้เล่นใหม่อ่ะ รถเล่น drag จะไวกว่า
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือด้านระดับผู้เล่นใหม่ไงก็คือทำที่ระดับผู้เล่นใหม่นี่อยู่นี่ไง
เออเออเออ โอ้โหรอบนี้คะแนนรอบนี้เวลานี่เละ
เลยครับ ถ้าเกิดใครทำได้ดีกว่านี้ช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ
ว้าว ผมจะกดไลค์เดี๋ยวนี้เหรอครับ
มาจากไหน
<laughs>
รอบนี้ถือว่าเวลาก็กลางๆไม่ดีมากนะครับ
ฮะจบแล้วเหรอเอายังไม่จบ
ตกใจหมดเลย ตกใจหมด
2 นาที 15 วิจะจบเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันก็เคยมีคนจบเร็วขนาดนี้นะ มีนะ
มันก็มีแหละแต่ก็แบบมันก็ต้อง pro player อะ
โปรเลยอ่ะโปรแบบโคตรโปรอ่ะ
โอบินได้อะ
ผมว่า100
โอ้ คนละโปรแล้ว อันนั้นมันไม่ใช่โปรที่แบบ pro player แล้วนะ
อันนั้นมันโปร
โปรเหมือนกันโปรเหมือนกัน
แต่ผมไม่ แนะนำโปรอันนั้นนะครับ เพราะว่ามันอาจคุณอาจจะโดนแบนได้นะครับ
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้น
เกมนี้มันเล่นโปรมันเล่นโปรแล้วมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมันหลุดเกมไม่ใช่เหรอเกมมันเด้งไม่ใช่เหรอ
ที่
ไม่รู้ครับ ผมหมายถึงผมพูดถึงรวมๆครับ โอเคครับ3 นาที 9 วินะครับผม
โอ้คะแนนเอ้ยเวลาดีดีกว่าเยอะเลย
เรากำลังแบบแข่งใหม่
โอเคก็เดี๋ยวผมจะตัด
อ้าวโอ้โห
โอเคครับ ก็สนามต่อไปนะครับนี่ก็คือ
เออเดี๋ยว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 อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
สนามต่อไปนั่นก็คือสนาม drag แล้วกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งผมแนะนำนะ แนะนำให้ใช้เป็นรถไฟฟ้าน่าจะดีนะครับผม ไม่ใช่น่าจะดี เดี๋ยวจะ
รถไฟฟ้ามันจะตัวเร็ว
ไอ้นี่ไง เทสลาโมเดล3มั้งจำไม่ได้
โอเคครับผมแนะนำจะมีอยู่2คันนะครับ2คันนะครับนั่นก็คือคันแรกนะครับนั่นก็คือ เรื่องนั้นทุกคนตาลาย โอเคครับคันแรกนะครับก็จะเป็น คันนี้นะครับ ระบบนั่นก็คือ Porsche นะครับไทยน่าจะไทยคานนะน่าใช่ นะครับ top speed 270 กิโลเมตรนะครับซึ่ง
อ๋อเอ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 อ
อัตราการเร่งอ่ะเมื่อก่อนมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะแต่ว่าพอไปอัปเดตใหม่ๆมาปุ๊บผมงงนะครับผม
Yes
ถือว่าผมแนะนำคันนี้แล้วกันเนาะแต่ผมไม่ซื้อครับเพราะว่าผมเงินไม่พอนะครับผม
เออราคาไหนนะ
172,400ครับ แล้วก็ถ้าเกิด มันมีคันหนึ่งอะแต่มันหายไปแล้ว เทสลาน่าจะโดนออกไปแล้วแหละ
เออโดนออก
อันนี้เพิ่งรู้
ซึ่งผมมีอีกคันนึงที่ผมจะมาแนะนำนะอันนี้น่าจะเป็นรถ limited นะครับ แต่คันนี้นะครับมันสามารถ ที่จะ คันนี้เนี่ยมันเคยเข้าเส้นชัยภายใน5 วิปลายๆนะครับคันนี้นะครับแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็มีอีกคันนึงครับผมคันนี้นะครับ รถไฟฟ้าคันนี้นะครับผม ซึ่ง ผมคิดว่านะ คันนี้เมื่อก่อนอ่ะมันจะให้ไปเข้าทวิตเตอร์มั้งแล้วมันก็จะให้มาทำอะไรสักอย่างแหละผมลืมแล้ว
อ๋อเออ ให้ไปกด start ทวิตแล้วก็ ส่งเลขไอ้นี่ไป
นะครับซึ่งคันนี้ก็โอเคเลยนะทุกคนโอเคเราไปสนาม drag กันเลยดีกว่านะครับ มา สนาม drag แต่ตอนนี้คันนี้ไม่รู้ว่ามันสามารถรับได้อยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ยูไอ้คันเนี้ยแหละไอ้คันที่คนเขาเก็บกันอะแล้วแบบ
นะเอาเกมค้าง
คือมันเหมือนบั๊กเลยทุกอย่างอะเพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรอะอัตราเร่งทุกอย่างมันดีหมดเลยนะแต่ว่ามันเหมือนบั๊ก
เอา แล้วใครมันมาทับแบบนี้เนี่ยเอาบั๊ก
เออเรามาคนเดียวด้วย
<laughs>
เอา ไม่ได้มันโอเคได้อยู่แล้ว
ตู่ตู่
อยากได้
เออเออเหมือนรถจะอัปเดตใหม่แล้ว
มันช้าลงทำไมมันช้าลง เดี๋ยวนะ
ของเราเหมือนจะเร็วขึ้นมั้งว่าตอนแรกมันราคา5 ล้านอะแล้วเป็นรถบัสอะ
เดี๋ยวผม ขอตัวแม็กลาเรนนะ คันนี้นะครับ765 LT มั้ง คันนี้น่าจะแรงพอสมควรนะ
มืดตึ๊บเลย
คันนี้อยู่อันนี้ คันนี้จะไม่ใช่คันที่แบบสามารถเปิดประทุนได้นะครับจะอยู่ประมาณราคาประมาณ 442,000 นั่นเอง
แข่งคนเดียวกัน
นะครับผม
เพื่อเอาเงิน เพื่อเอาเงินมันคือเพื่อเงิน
ขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มา ยังไงก็ไม่รู้
เรารู้สึกว่าเหมือนรถคันนี้จะได้อัปเดตมั้ง เพราะเมื่อก่อนไอ้เนี่ยหลังมันจะเปิดนี้ไม่ได้
รถแต่ง
มาครับ
โคตรไว ไอ้ชักเก็ต
โอเคครับเวลาพอได้อยู่นะครับ6วิต้นๆนะ ถ้าเกิดลองเป็น โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน นะครับก็สำหรับใครที่ผมให้ผมทำเล่นเกมอะไรใน Roblox ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ